ครับผม วันนี้เราสิมาสอนวิธีการปาดขนมปัง ผู้ใดที่ปาดบ่ทันเป็น มาเบิ่งบ่าวนิคมเนี่ย เดี๋ยวมันปาดบ่ยากหรอกครับ วิธีปาด อันดับแรกเราก็ตัดถุงออกมา นี่ อันนี้คือขนมปังเบตตี้ ที่เราใช้อยู่ประจำ ออกยากจักหน่อยมันใหญ่ เนี่ย สิเป็นแผ่นออกมาจั่งซี้บ่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก 12 ก้อน 12 ก้อน แต่ว่าบ่าวนิคมสิเฮ็ดให้มันเป็น 16 ก้อน เป็นจั่งใด ท่านผู้ชมอาจสิงง เอ๊ะ มันสิปาดจั่งใดให้มันได้ 16 ก้อน ในเมื่อมันมีอยู่ 12 ก้อน อ่ะ มาชมเลยพี่น้อง อันดับแรก เราต้องชำแหละตรงกลางก่อน นี่ คุณหมอจะผ่าตัดตรงกลางออกซะก่อน นี่ ปานคุณหมอพุ้นเด้ครับเนี่ย บ่าวนิคมเรียนจบพยาบาลพุ้นเด้ นายแพทย์พุ้นเด้ มาผ่าตัดขนมปัง ชึบ นั่น อันนี้ผ่าออกแล้ว คุณจะเอาตรงนี้ไป ประมาณนี้ นี่ นี่ ตัดเคิ่ง มันสิได้ <coughs> สี่ก้อน ครึ่งละสี่ก้อน เห็นบ่พี่น้อง นี่ นี่ เดี๋ยวสิตัดให้เบิ่งใหม่อีก เราก็ต้องเล็งใส่กลางปึ๊บ อันนี้มีสาม อันนี้มีสามก้อนบ่ครับ เอาเล็งใส่กลางปึ๊บ ชึบ ชึบ กะคำนวณให้มันทอๆ กัน แน่ นี่นะครับ นี่ มันสิได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นั่น มันได้แปดก้อน แปดก้อนแล้วเราก็มาผ่ากลาง มาผ่าตรงกลาง บ่ต้องให้เขาเลิกนะครับ ให้เขาประมาณเคิ่งมีดพอ นี่ให้เขาประมาณเคิ่งมีด นี่ เบิ่งดีๆ เบิ่งดีๆ พี่น้อง เบิ่งดีๆ นี่ เอาแค่นี้พอ อย่าให้เขาเลิก เขาเลิกมันสิขาด นี่ แค่นี้ มีดนี่ต้องเข้า <coughs> ถ้ามีดบ่เข้ามันสิเป็นขุยครับ มันสิเป็นสากๆ มีดตัวนี้นี่ ห้ามเอาไปปาดอีหยัง ห้ามเอาไปฝานบักหุ่ง ไปเฮ็ดแนวกินเด็ดขาด นี่ มีดตัวนี้ เอาไว้แต่ปาดขนมปังอย่างเดียวครับ นี่ มาเบิ่งใหม่พี่น้อง ชมดีๆ ชึบ อันดับแรกก็ผ่าก่อน มันมีหกก้อนแม่นบ่ เฮาก็ผ่าครึ่ง แยกออกเป็นสามก้อน พอได้สามก้อนปุ๊บ เฮาผ่าก้อนตรงกลางนี่ นี่ แยกออกเป็นสองก้อน มันผ่าได้แล้วเฮาก็เฉือนออกอีก มันสิเป็นก้อนที่พอดี บ่ใหญ่บ่น้อยเกินไป นี่ นั่น เห็นบ่ อันนี้ก็คือกันเนี่ย เฉือนเข้าไปเลย บ่ต้องห่วงครับ ขนมปังสะอาด มี อย. มอก. อะไรก็ไม่รู้ <coughs> นี่ นั่น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เมื่อกี้ก็แปด แปดสองก็ 16 นั่น คือให้มันได้ 16 ก้อน อันนี้คือสูตรบ่าว นิคมนะครับ ของผู้อื่นก็บ่รู้คือกันว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใด แต่ว่าบ่าว นิคมเฮ็ดประมาณนี้ เฉือนแค่ครึ่ง แค่ครึ่งมีด เฉือนเข้าไปแค่ครึ่งมีด นี่ แค่นี้ ประมาณนี้ นี่ ปาดให้เบิ่ง นี่ มันสิเข้าอยู่ประมาณนี้ เข้าอยู่ครึ่งหนึ่งของก้อนไอติม เบิ่งชัดๆ ครับ นี่เด้อ ผู้ใดที่ปาดบ่ทันเป็น ที่คอมเมนต์ถามมาว่าวิธีปาดจั่งใด วิธีปาดจั่งซี้ นี่ มันสิเข้าแค่ครึ่งเดียว เวลานั้นเพิ่นก็สิตักไอศกรีมใส่ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ นะ เนี่ย ดูชัดๆอีกครั้ง นี่คือ เวลาการเฉือน มีดต้องเข้า หลักปัจจัยสำคัญเลยคือมีดต้องเข้า
เข้าคือหยัง
มีดต้องคม
โอเค
คือบ่าวนิคมนั่นล่ะ บ่แม่นบ่าวนิทื่อหรือว่าบ่าวนิบ่เข้า จะกระถามไปเนาะ นี่เรียบร้อยแล้ว มาเบิ่งอีก รอบที่สอง นี่ ปาดแล้วเรียบร้อยบ่ ปาดถุงพลาสติกมาให้อย่างดี นี่ มันจะเป็นแผ่นออกมา แผ่นออกมาปุ๊บ เฉือนเลย ผู้ที่ซื้อไปในลาซาด้าอาจสิบ่ทันเคยเฮ็ด นี่แหละครับ เบิ่งบ่าวนิคมเฮ็ดก็ได้ ขายดีครับช่วงนี้ลาซาด้า สั่งขนมปังแทบทุกมื้อครับ <coughs> ผู้ใดสนใจก็สั่งทางลาซาด้า ช่องเมียมาวสาวหนองบัวเพิ่น เดี๋ยวเพิ่นมาตอบคอมเมนต์ดอก สั่งเข้าไปเลย ที่สิเอาไปกินกับกาแฟหรือว่าเอาไปกิน เอาไปขาย เสริมกับอย่างอื่น ก็สั่งได้ครับ แผงสองแผงหรืออิหยังก็ว่าไปจั่งซี้นะ ปึ๊บ นี่ แล้วก็ผ่าแบบนี้แหละครับเนี่ย <coughs> นี่วิธีผ่า ให้มันได้แปดก้อน เนี่ย ให้มันได้แปดก้อน เนี่ย เห็นบ่ แปดก้อนเลยครับเนี่ย หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 เฮ้ เอา หนักเป็นไง บ่าวนิคม บ้าๆ มองบอง มาลองตองแต่งไปแต่ละมื้อพี่น้องเอ้ย เนี่ย ปาดไปเลย นั่น บ่ โอ้ ผ้าหลายครับมื้อนี้ มื้อนี้เบิ่งขนมปังเฮาโลด ตัวน่ะ เอาสต็อกไว้เต็มเลย ขายดีครับช่วงนี้ <coughs> ปีใหม่แล้วนี่เฮากะ <coughs> ขายของอย่างเดียวครับ ผู้ใดสนใจอยากมาขายก็มาเด้อ <coughs> ส่ำหาขี่รถเล่นล่ะครับ แต่ละมื้อ ไปเลาะไปนำบ้านนำเมืองเขาเจ้า ไปหาขี่รถเล่น ได้ตังค์ด้วย ลูกค้าประจำก็สิเอิ้นล่ะแหม นี่คือขนมปังเบตตี้ เรียบร้อย ต่อไปเฮาสิมาแพ็คได้บัด ฮะ เอา โอ้ เอา สำหรับคลิปนี้ก็จบไปส่ำนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวงวดหน้าผู้ใดบ่ทันได้เบิ่ง เดี๋ยวผม บ่าวนิคมสิมาถ่ายคลิปให้เบิ่งอีก เพื่อผู้ใดสนใจ สั่งได้ทั่วประเทศ ที่ลาซาด้านะ สั่งมาเลยครับ เดี๋ยวบ่าวนิคมไปส่งให้ แป๊บเดียวถึง อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวนิคม นำบ่าวนิคมก็กล่าวคำว่า สวัสดีปีใหม่ครับผม มื้อนี้เฮาก็วันที่ 6 แล้วครับ สวัสดีปีใหม่นะครับท่านผู้ชมครับ